บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้ สุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ให้เรายังขยับเขยื้อนยังสามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้แล้วก็พาตัวเรามาสู่มัสยิด ซึ่งเป็นบ้านของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์เป็นซุนนะห์ที่ท่านรอซูลนั้นส่งเสริมนะครับแล้วก็ ให้อุมมะห์ของท่านอย่างเราเนี่ยนะครับได้ปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะครับถ้าเรายืนยันเรายืนหยัดว่าเรานั้นเป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ยึดมั่นในการปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วแล้วก็นะครับเราจะต้องพยายามปฏิบัติตามทุกอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้ที่บรรดาซอฮาบะห์ได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ นะครับ แม้ว่ามันจะอาจจะเกิดความลำบากกับเราสักนิดนึงนะอาจจะต้องเดินทางไกลสักหน่อยนึงนะหรือจะมีฝนฟ้าตกหรือจะมีโรคระบาดหรือจะอะไรต่ออะไรอะไรก็แล้วแต่อันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยเป็นการทดสอบอีหม่านของเรานะว่าเราจะมีความศรัทธามีความแน่วแน่แล้วก็มีความจริงจังกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหนอย่าลืมนะครับว่า วิถีชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นเรามุสลิมนั้นจะต้องมีหัวจิตหัวใจที่ผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็จะต้องผูกพันกับมัสยิดอยู่ตลอดเวลามันแยกกันไม่ได้ขาดจากกันไม่ได้เลย นะครับ เหตุที่เราทำอะไรไม่สำเร็จล้มเหลวหรือเกิด ความผิดพลาดที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเราได้รับความทุกข์ยากได้รับความลำบากบ้างอันนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่เราก็จะต้อง ต้องคิดนะครับว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังจะบอกอะไรกับเราว่าการดำเนินชีวิตของเรานั้นเป็นเช่นไร นะ นะเราปฏิญาณนะครับว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ปฏิญาณแล้วนะครับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์มุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์นะครับแต่พอเวลาเสียงอาซานดังขึ้นเนี่ยนะครับเราให้ให้น้ำหนักกับเรื่องธุรกิจกับเรื่องค้าขายให้น้ำหนักกับเรื่องการดำเนินชีวิตให้น้ำหนักกับที่นอนนุ่มๆแอร์เย็นๆความสุขสบายที่เราได้รับในโลกดุนยาเนี่ยนะครับเราให้น้ำหนักกับสิ่งเหล่านี้หมดเลยแต่เราเอาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไว้ทีหลัง นะครับนั่นก็เป็นการสมควรแล้วที่เราจะได้รับการลงโทษได้รับบาลาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาณในดุนยานี้นั่นเองนะครับแต่การนั้นก็ตามนะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ยังบอกเรานะครับยังให้โอกาสเรานะนะอันนี้นอก การที่เรานั้นไม่กระทำความดีไม่ทำตามสุนนะแต่บางคนนี่ยังฝ่าฝืนยังละเมิดอีกนะครับไปกระทำสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ห้ามที่อิสลามห้ามที่อัลลอฮ์ห้ามเอาไว้นะครับแต่นั่นแหละครับคือมนุษย์นะมนุษย์เนี่ยมันเป็นความ พลั้งเผลอมันเป็นความอ่อนแอนะครับ โดยการถูกชักจูงของชัยฏอนมารร้ายหรือนัฟสูของเราก็ดีพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังให้โอกาสนะครับบ่าวของพระองค์นะครับในการกลับปรุงตัวแก้ไขตัวเองในสุเราะห์อัซซุมัรนะครับอายะห์ที่ห้าสิบสามอัลลอฮฺบอกนะครับว่า กุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนาตูมิรเราะห์มะติลลาห์ นะ อายะห์นี้ผมก็เองก็จะอ่านเป็นประจำนะครับแล้วก็จะยกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยให้พี่น้องได้รับรู้ไว้นะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดกุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิม บรรดาบ่าวปวงบ่าวของข้าเอ๋ยนะอัลลอฮ์เรียกบ่าวของพระองค์นะให้ท่านนบีมุฮัมมัดบอกนะว่าโอ้บรรดาปวงปวงบ่าวของข้าเอ๋ยนะ บรรดาผู้ที่ละเมิดต่อพวกตัวของพวกเขาเองคนที่ละเมิดต่อตัวเองคนที่อธรรมกับตัวเองคนที่กระทำความผิดกระทำความชั่วก้าวพลาดในชีวิตไปแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้แหละเราจะต้องคิดนะครับว่าอัลลอฮ์กำลังพูดถึงบุคคลเหล่านี้ว่าอย่างไรนะครับอ่า ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลา อย่าได้หมดหวังต่อพระเมตตาของอัลลอฮ์ นะครับ อย่าได้หมดหวังในพระเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ถึงแม้ว่าจะทำการฝ่าฝืนกระทำบาปนะครับหันหลังให้กับศาสนามานานแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับอย่าได้หมดหวังอย่าได้ท้อแท้ต่อพระเมตตาแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮ์บอกอินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอานะครับแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะทรงอภัยในความผิดทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดนะ ให้กับพวกเจ้านะ ถ้าพวกทั้งหลายนั้นสำนึกผิดแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวสู่พระองค์ ตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยที่เราทั้งหลายนั้นจะได้หันหันมามองดูตัวเรานะครับแล้วก็มันเป็นช่องทางออกที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานเอาไว้ให้นะทุกคนมีความผิดติดตัวกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะบาปใหญ่บาปเล็กเราจะรู้ดูแต่ตัวเราเองนะครับ แต่นั่นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ยังเปิดช่องให้เรานั้นได้เตาบะห์ได้ขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับใช้โอกาสนี้ใช้เวลานี้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับขอสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพระองค์บอกว่าพระองค์จะอภัยโทษให้ทั้งหมดนะ ทั้งมวลเลย ที่ทำมาเนี่ยถ้าเราสำนึกผิดจริงๆแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวสู่พระองค์จากคนที่ไม่ละหมาดก็หันมาละหมาดจากคนที่ไม่ได้เรียนรู้ศาสนาก็หันมาศึกษาหันมาใส่ใจเรื่องศาสนาจากเคยไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ไม่เคยรู้เรื่องราวของของอิสลามเลยก็หันมาศึกษานะครับ จากคนที่ไม่เคยมามัสยิดเลยก็เริ่มที่จะปรับปรุงตัวเองใช้มัสยิดเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมนะครับในการแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง นะครับมาตั้งหลักที่มัสยิดเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีทุกข์มีปัญหาเราบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงเดียวนะครับขอความช่วยเหลือต่อพระองค์นะครับที่เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้ที่เรามีริสกีทุกวันนี้ได้นั้นก็ด้วยพระเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น นะครับแต่บางคนก็ยังมองไม่ออกนะหรือยังยังทำตามอารมณ์นับสู่ของตัวเองโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงคำสั่งใช้ หรือข้อห้ามต่างๆ เขาหารู้ไหมว่านั่นแหละเขากำลังฝ่าฝืนการที่เขาหันหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะนั่นกับเขาน่ะกำลังเพิกเฉยนะครับกำลังทำเบาความกับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้พวกเราทั้งหลายได้เก็บเป็นข้อคิดแล้วก็นำไปเผยแพร่นำไปบอกกล่าวนะอัลลอฮ์บอกพระองค์จะอภัยโทษให้ทั้งหมดนะครับอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ นี่คือสิฟัตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยเป็นผู้ทรงเมตตาเสมอนั่นเองนะครับแล้วก็อัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่าวะนีบูอิลารอบบิกุมวะอัสลิมูละฮูมินกับลิอายาติยะกุมุลอาซาบุซุมมะลาตุนซรูนและจงผินหน้าไปหาพระเจ้าของพวกเจ้าและจงนอบน้อมต่อพระองค์นะ จงผินหน้าไปหาอัลลอฮ์แล้วก็นอบน้อมต่อพระองค์ครับก็คือทำตามทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราทำอะไรให้เราทำทำด้วยความอะไรทำด้วยความเต็มใจแล้วก็ด้วยความนอบน้อมต่อพระองค์ด้วย นะไม่ใช่ทำแบบให้มันพ้นพ้นตัวไปหรือทำเพื่อที่จะ อวดอ้างหรือให้คนอื่นได้เขารู้ว่าเราทำแล้วไม่ใช่เป็นการทำด้วยความนอบน้อม ด้วยความยำเกรงจริงๆนะครับ ก่อนที่การลงโทษจะมาอย่างพวกเจ้า ก่อนที่อาซาบการลงโทษจะมาอย่างพวกเจ้าให้ทำซะก่อนนะครับผินหน้าผินหน้าไปหาพระเจ้าของเจ้านะด้วยความนอบน้อมก่อนที่การลงโทษนั้นจะมาอย่างพวกเจ้าและพวกเจ้านั้นจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ ถ้าเมื่อวันนั้นมาถึงแล้วเราจะไม่ได้รับความช่วยเหลือในวันข้างหน้าเนี่ยวันที่เรา ตัดสินแล้วเนี่ยพระองค์จะลงโทษแล้วไม่มีใครจะมาช่วยอะไรเราได้เลยนะครับ อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานนะครับในอายะหนึ่งบอกว่ากุลลามานาริยัตยุลูดุฮุมบัดดัลนาฮุมยุลูดันไกรฮาลียซูกุลอาซาบนะ คราใดที่ผิวหนังของชาวนรกเนี่ยสุกไหมเนี่ยเราจะเปลี่ยนผิวหนังใหม่อื่นจากผิวหนังเดิมให้มันงอกขึ้นมาอีกแล้วก็จะเผาไหม้มันอยู่อย่างนั้นแหละกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเลียรูกุลอาซาบเพื่อให้เขาได้ลิ้มรสการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้แล้วว่าให้เรานั้นผินหน้าไปหาพระเจ้าของพวกเจ้าและจงนอบน้อมต่อพระองค์ ผินหน้าไปหาอัลลอฮฺก็คือเข้าสู่ การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่องทุกๆคำสั่งเลยแล้วก็ทำด้วยความนอบน้อมนะ ยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่การลงโทษจะมาอย่างพวกเจ้าแล้วก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ นะครับพี่น้องครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ได้ตระหนักให้มากนะครับในประเด็นนี้แล้วก็ให้ใช้เวลาที่ที่เหลืออยู่ของเราเนี่ยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนอาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนหน้าหรือปีหน้าก็เป็นไปได้ แต่ที่เรารู้คือมีคนที่กลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นมีทุกวันนะมีทุกวันคนใกล้ตัวบ้างคนที่เรารู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างสักวันหนึ่งอาจจะเป็นเราก็ได้ นะครับก็ขอให้เราเตรียมตัวของเราให้พร้อมอย่าได้ประมาทนะครับด้วยการทำอามาอามานิบาดะห์ต่างๆผินหน้าไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความนอบน้อมนะครับแล้วก็เตาบะห์ขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในความผิดต่างๆในอดีตที่เราได้พลาดพลั้งที่เราได้กระทำไปนะครับขอขอพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้โปรดเมตตาแล้วก็อภัยกับเราด้วยนะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนะครับอย่าให้ดุนยาเนี่ยมันสำคัญกว่าคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้ผลประโยชน์อย่าให้ธุรกิจการค้าเนี่ยมันสำคัญกว่าคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอให้เราได้ได้ตระหนักตรงนี้ให้มากนะครับก็ฝากพี่น้องมาที่นี้ครับอะกูลูกอลฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิลิวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์